บทที่ 1126 จิ้งจอกเฒ่า จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยังคงรู้เกี่ยวกับความสามารถของเสี่ยวซาน และถึงกระนั้นการแสดงของเสี่ยวซานในการต่อสู้เพื่อพิชิตตำแหน่งจักรพรรดินี้ก็ยังทำให้เขาประทับใจถ้าเขาไม่รู้ล่วงหน้าว่าเสี่ยวซานคือจินเมี่ยวหลินเขาคงไม่เชื่อมโยงทั้งสองเข้าด้วยกัน ความสามารถเกือบทั้งหมดของจินเมี่ยวหลินที่แสดงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสี่ยวซานเด็กคนนี้เป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยสวรรค์ จักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่เสียชีวิตในมือของเสี่ยวซานจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไม่แปลกใจเลยเขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะเด็กคนนี้ได้ในตอนนี้ เราจะมีข้อกำหนดโดยไม่ใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์เมื่อเราต่อสู้กับท่าน เสี่ยวซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวซานจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ยิ้มอีกครั้งมันก็คงไม่ค่อยแตกต่างข้าจะไปขัดเกลาพวกเจ้า เมื่อเจ้ามาแล้ว เจ้ายังต้องไปที่ลานของศาลบรรพบุรุษงานแต่งงานของเจ้าตั้งแต่มันถูกจัดขึ้นในศาลบรรพบุรุษวิธีการร่วมมือกับศาลบรรพบุรุษยังคงต้องหารือกับจิ้งจอกสวรรค์ท้ายที่สุดเขาเป็นคนที่รับผิดชอบศาลบรรพบุรุษ ข้าเข้าใจเสี่ยวซานพยักหน้า จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้จิ้งจอกสวรรค์ไม่ค่อยให้ความสำคัญข้าคุ้นเคยกับเขามากเมื่อใดก็ตามที่สิ่งนี้เกิดขึ้นเขาไม่รู้ว่าเขากำลังถือสิ่งเลวร้ายอะไรไว้เมื่อเผชิญหน้ากับเขาเจ้ายังคงต้องระมัดระวัง เสี่ยวซานขยับเล็กน้อยพยักหน้าและพูดว่าข้าเข้าใจขอบคุณ ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดผู้มีอำนาจมากที่สุดคือจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางและจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่แต่ผู้ที่คอยดูเสี่ยวซานด้วยความระแวดระวังอยู่เสมอคือจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ ยิ่งกว่านั้นยังมีหนี้เลือดระหว่างจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กับมนุษย์ซึ่งจะมีการคิดบัญชีไม่ช้าก็เร็ว หลังจากพักผ่อนที่โรงแรมเสือขาวแล้วเสี่ยวซานก็พาไม่กงจือออกไปในเช้าวันรุ่งขึ้นการมาถึงของว่าที่จักรพรรดิทั้งสองก็เป็นงานใหญ่สำหรับศาลบรรพบุรุษเช่นกันผู้คุ้มกันนอของศาลบรรพบุรุษพาพวกเขาเข้าไปและไปที่พื้นที่พักผ่อนของพวกเขาเพื่อพักผ่อนก่อนเสี่ยวซานขอให้ผู้คุ้มกันของศาลบรรพบุรุษเชิญจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มาพบเขา ใช้เวลาไม่นานข่าวมาจากผู้พิทักษ์ของศาลบรรพบุรุษว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่เชิญพวกเขาให้มาพบกันในห้องประชุมศาลบรรพบุรุษในอีก1 ชั่วโมง ท่านตาของข้าพูดถูกเจ้าต้องระวังจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ข้าคิดว่าตัวแปรเดียวในการเป็นจักรพรรดิของเราน่าจะเป็นเขาไม่กงจือพูดกับเสี่ยวซานผ่านการส่งสัญญาณเสียง เสี่ยวซานพยักหน้าเล็กน้อยไม่ต้องกังวลข้าเข้าใจแต่มันไม่ง่ายที่เขาจะทำร้ายเรามาดูทัศนคติของเขาก่อน แม้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะอยู่บนโลกใบนี้มา 2,000 ปีแล้วยังเป็นที่รู้จักในด้านภูมิปัญญาของเขาอีกด้วยแต่เสี่ยวซานในฐานะอดีตราชาเทพได้ดูแลอาณาจักรเทพมาหลายปีแล้ว พร้อมกับการฟื้นตัวของความแข็งแกร่งของเขาอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยธรรมชาติเขาจะไม่ประมาท เสี่ยวซานและเมื่อกงจือตกตะลึงเมื่อเห็นจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มักจะแสดงรูปลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์และประณีตอยู่เสมอแต่คราวนี้เสี่ยวซานรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าเขาดูแก่ไปหน่อย ต้องรู้ว่าในระดับจักรพรรดินั้นง่ายต่อการควบคุมลักษณะที่ปรากฏจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่แก่เท่านั้นแต่ออร่าของเขาก็เสื่อมโทรมลงบ้างเช่นกัน ฝ่าบาทท่านคือเสี่ยวซานมองจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยความประหลาดใจ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มและส่ายหัวและกล่าวว่าไม่เป็นไรครอบครัวของเราเป็นแบบนั้นพูดตามตรงข้าอยู่มานานพอแล้ว ท่านพูดแบบนี้ได้ยังไงเสี่ยวซานถาม จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่ามีคำโบราณว่าผู้ที่เล่นกับไฟจะต้องเผาตัวเองนี่เป็นเรื่องจริงยิ่งกว่าสำหรับเราที่ควบคุมโชคของเรา จำนวนกลุ่มของเราไม่มากเกินไปไม่ใช่เรื่องยากที่จะสืบพันธุ์ได้แต่เป็นเพราะว่าการควบคุมโชคและโชคถูกกลืนกินมากเกินไป แม้แต่ข้าเองก็ไม่มีข้อยกเว้นไม่เช่นนั้นคงไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เช่นลูกประคำแห่งความพินาศ รู้ไหมก่อนหน้าข้าไม่เคยมีตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ที่มีอายุอยู่เป็นพันปีข้าถือได้ว่าเป็นคนโชคดีมากข้าอยู่มานับพันปี เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในศาลบรรพบุรุษในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโชคไม่คงที่อายุขัยของข้าขยายออกไปได้โดยอาศัยทรัพยากรต่างๆและตอนนี้มันอยู่นอกเหนืออำนาจของข้า เสียงของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นดูอ้างว้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เศร้าเกินไปราวกับว่าเขาคาดหวังถึงสถานการณ์เช่นนี้ มีวิธีเปลี่ยนหรือไม่เสี่ยวซานถาม จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มและส่ายหัวและกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ข้าเป็นผู้ควบคุมโชคของตัวเองและข้าไม่รู้ว่าโชคของตัวเองเป็นอย่างไร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโชคของข้ากำลังลดลงและมีลางร้ายอยู่บ้างอย่าพูดถึงมันเลยบอกข้าเกี่ยวกับตัวเจ้าที่มาวันนี้เจ้าต้องการกำหนดวันแต่งงานหรือไม่ เสี่ยวซานกล่าวว่าเพียงเท่านั้นฝ่าบาททรงดูแลเรื่องโชคเลือกวันที่ดีและวันมงคลเพื่อจะได้แต่งงานอย่างเป็นทางการ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มเล็กน้อยและใบหน้าของเขาก็มีความสนิทสนมนี่เป็นเรื่องง่ายข้าได้คำนวณให้เจ้าแล้วก่อนที่เจ้าจะมา33 วันต่อมามันจะเป็นวันที่ดีและเป็นวันมงคล1เดือนนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเจ้าในการเตรียมตัว ขอบคุณฝ่าบาทเสี่ยวซานย่อมไม่โต้เถียงกับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่เขากล่าวว่าคงเป็นเพียงแค่วันนั้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาได้รับฉายาว่าเป็นผู้ควบคุมโชคยิ่งกว่านั้นเสี่ยวซานคำนวณด้วยเนตรวิญญาณสวรรค์ของเขาว่า33วันต่อมาจะเป็นวันมงคลจริงๆจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าอย่างไรก็ตามก่อนที่เจ้าจะแต่งงานเจ้าต้องสร้างหอคอยแห่งชีวิตก่อน ตอนนี้หอคอยแห่งชีวิตกำลังถูกสร้างขึ้นทั่วทุกแห่งและเมืองใหญ่บางแห่งสร้างเสร็จแล้วและผู้อาวุโสของเจ้าจะเป็นประธาน ข้าสัมผัสได้ตอนนี้ด้วยการควบแน่นของพลังงานแห่งชีวิตโชคโดยรวมของทวีปนางฟ้าก็ดีขึ้นเมืองหลักมีหอคอยแห่งชีวิตอยู่แล้วและศาลบรรพบุรุษควรจะมีมันโดยเร็วที่สุด เจ้าสามารถพูดได้ว่าต้องใช้ทรัพยากรใดบ้างในการสร้างหอคอยแห่งชีวิตศาลบรรพบุรุษข้าจะสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่ ขอบคุณฝ่าบาทข้าจะสร้างหอคอยแห่งชีวิตบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้าและวังทองฟ้าจะทำหน้าที่เป็นส่วนเสริมของหอคอยแห่งชีวิตเพื่อที่จะสามารถประหยัดทรัพยากรบางส่วน แม้ว่า1 เดือนค่อนข้างตึงเครียดแต่ข้าเองจะเป็นประธานในเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ข้าจะส่งรายการทรัพยากรที่จำเป็นให้ท่านในภายหลัง จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าและกล่าวว่าได้ ไม่ได้รับการตำหนิแม้เล็กน้อยจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เสี่ยวซานขมวดคิ้วเล็กน้อยรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีอะไรเหรอไม่กงจือถาม เสี่ยวซานหรี่ตาลงเล็กน้อยและกล่าวว่าสถานะของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มีความผิดปกติเล็กน้อย เขาโกหกเราหรือเปล่าอันที่จริงเขาไม่ได้ถูกฟันเฟืองหรอกหรือไม่กงจือถาม เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่ามันเป็นฟันเฟืองของโชคแต่เหตุผลคือมันไม่ควรเกิดขึ้นยกเว้นว่าเราข้ามภัยพิบัติและกลายเป็นจักรพรรดิและการสวรรคตของจักรพรรดิอสูรคริสตัลก็ส่งผลกระทบโชคของศาลบรรพบุรุษและไม่มีอะไรอื่นส่งผลกระทบต่อโชคที่ควบแน่นของเขา เมื่อข้าฟื้นสภาพบรรพบุรุษต้นไม้และรวมพลังชีวิตด้วยตราประทับบรรพบุรุษต้นไม้มันจะช่วยเพิ่มโชคของทั้งทวีปนางฟ้าซึ่งน่าจะดีมากสำหรับเขา ต่อมาเขาเมตตาข้ามากขึ้นเมื่อสิ้นสุดการประลองชิงตำแหน่งจักรพรรดิเมื่อเราถูกตัดสินผู้ชนะและผู้แพ้และมีอันดับเขาก็ยังจัดการแข่งขันได้ดีและโชคของเขาไม่เปลี่ยนแปลง เป็นไปได้อย่างไรในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้จู่ๆก็ถูกกลืนกินด้วยโชคและแก่ชราเช่นนี้ ไม่กงจือเดาเป็นไปได้ไหมที่จักรพรรดิอสูรทมิฬเสียชีวิตและลูกประคำแห่งความพินาศมีปัญหาอื่น เสี่ยวซานส่ายหัวอีกครั้งและพูดว่าไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นการล่มสลายของจักรพรรดิสวรรค์วัชระจะส่งผลกระทบต่อเขาและเขาจะไม่รอจนถึงตอนนี้ ไม่กงจือพยักหน้าเงียบๆแล้วเราจะทำอย่างไรดี เสี่ยวซานกล่าวว่าเราเห็นได้แต่กลอุบายเท่านั้นตราบใดที่เราแข็งแกร่งพอไม่ว่าเขาจะเล่นกลอะไรก็ตามมันก็เปล่าประโยชน์ บทที่ 1127 ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้า ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้าหรือต้นแบบของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้า ในขณะนี้เสี่ยวซานและไม่กงจือกำลังยืนอยู่ที่เชิงเขาและมองขึ้นไปบนยอดเขา ปัจจุบันมีภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพียงสองแห่งที่ตั้งอยู่ติดกับลานของศาลบรรพบุรุษหนึ่งคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยรวมราชสำนักบรรพบุรุษและได้รับการยอมรับจากราชสำนักบรรพบุรุษว่าเป็นจักรพรรดิอสูรคริสตัลที่ทรงอานุภาพที่สุด และอีกแห่งสร้างขึ้นโดยธรรมชาติโดยศิลาแห่งโชคชะตาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้รวบรวมโชคให้ราชสำนัก ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาอยู่ติดกับภูเขาศาลบรรพบุรุษอันหนึ่งเพื่อแสดงสถานะของพวกเขาและอีกอันหนึ่งเพราะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แสดงให้เห็นถึงสถานะที่สำคัญของตระกูลต้นทองฟ้าและบทบาทอันยิ่งใหญ่ในลานของศาลบรรพบุรุษในอนาคต สำหรับตระกูลต้นทองฟ้านี่เป็นความรุ่งโรจน์ที่หาที่เปรียบมิได้แม้แต่ไม่กงจื่อซึ่งเป็นว่าที่จักรพรรดิก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่เธอจะผ่านภัยพิบัติได้สำเร็จ วันนี้เสี่ยวซานได้พาไม่กงจื่อมาที่นี่เพื่อทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาสมบูรณ์แบบและที่สำคัญกว่านั้นคือเริ่มสร้างหอคอยแห่งชีวิตให้สมบูรณ์แบบ หอคอยแห่งชีวิตที่ตั้งอยู่ในราชสำนักนี้มีความสำคัญต่อราชสำนักมากและเป็นรากฐานของคุณสมบัติของเสี่ยวซาน ในการสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิแห่งราชสำนักตั้งหน้าตั้งตารอที่จะรวบรวมพลังชีวิตเพื่อราชสำนักบรรพบุรุษซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้กับจักรพรรดิไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้ว ในเวลานี้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้าถูกสร้างขึ้นให้มีความสูง 800 เมตรซึ่งเป็นความสูงที่เสี่ยวซานต้องการซึ่งสั้นกว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัลและภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพต่อทั้งสอง ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้าตั้งตระหง่านจากพื้นดินเป็นไปไม่ได้ที่จะเติมเต็มด้วยดินและหินธรรมดาเมื่อจักรพรรดิสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ดินและหินเป็นแกนนำคำขอของเสี่ยวซานต่อศาลบรรพบุรุษคือการที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ควรจะซ้อนทับด้วยแร่ชั้นยอดของคุณลักษณะ5ธาตุ เหตุผลง่ายๆคือคุณลักษณะของธาตุทั้ง5นั้นเสริมกันและเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการหล่อเลี้ยงพลังแห่งชีวิตในฐานะฐานของหอคอยแห่งชีวิตสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด ในเรื่องนี้ราชสำนักไม่ตระหนี่และโอนแร่คุณสมบัติ5ธาตุจำนวนมากจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีได้ใช้ความพยายามของเขาเองในการสร้างภูเขาเขาอาศัยการควบคุมของธาตุทั้ง5เพื่อปรับพลังของ5องค์ประกอบของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ซึ่งสมดุลอย่างยิ่ง การก่อสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่เพียงแต่มีค่าใช้จ่ายสูงแต่ยังใช้พลังงานจำนวนมากจากจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีอีกด้วย ในขณะนี้จักรพรรดิสวรรค์องค์นี้ติดตามเสี่ยวซานและเมื่อกงจื่อเฝ้าดูภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเขา บนพื้นผิวทั้งร่างของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มมีความแวววาวเป็นโลหะสีทองจางๆจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีได้สร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นเป็นพิเศษและปรับพลังของธาตุทั้งห้าเพื่อให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถดำรงอยู่ได้สมชื่อและถือได้ว่าเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับตระกูลต้นทองฟ้า แร่ธาตุเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระตือรือร้นที่สุดจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีใช้ความพยายามอย่างมากบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แต่เขาไม่ได้พูดอะไรมาก ดังนั้นเสี่ยวซานจึงอดแปลกใจไม่ได้เมื่อเห็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ในความคิดของเขาในขั้นต้นมันจะค่อนข้างดีสำหรับศาลบรรพบุรุษที่จะจัดหาแร่ห้าองค์ประกอบคุณภาพสูงที่เพียงพอแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะถูกสร้างขึ้นให้สมบูรณ์แบบกว่าที่เขาคิด ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้าสูง800เมตรถูกรวมเข้าด้วยกันชั้นนอกของรัศมีทองฟ้าจะกระพริบและพลังภายในของธาตุทั้งห้าทำงานอย่างสมดุลและเสริมซึ่งกันและกัน บนยอดเขามีรัศมีจางๆของธาตุทั้งห้าซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นพลังของธาตุทั้งห้าซึ่งดูดซับธาตุที่อุดมสมบูรณ์ของลานบรรพบุรุษตามธรรมชาติประสานองค์ประกอบของธาตุทั้งห้าและควบแน่นในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้า เสี่ยวซานโค้งคำนับจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีข้างๆเขาและกล่าวว่าฝ่าบาททรงห่วงใยจริงๆจักรพรรดิสวรรค์อัญมณียิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าเจ้าพูดกับศาลบรรพบุรุษข้าหวังว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะขึ้นอยู่กับธาตุทั้งห้าซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าทำได้ดีและมันไม่ใช่แค่ความพยายามเพียงเล็กน้อย ย้อนกลับไปเมื่อข้ากำลังสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของข้ามันก็เป็นแบบนี้ด้วยประสบการณ์มากมายและความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับธาตุทั้งห้าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของข้า และข้าก็พอใจมากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่มีคุณสมบัติแบบนี้เมื่อสร้างขึ้นครั้งแรกภูเขาของเจ้าเหมาะสำหรับการหล่อเลี้ยงพลังชีวิต เสี่ยวซานพยักหน้าและกล่าวว่ามันสมบูรณ์แบบกว่าที่ข้าคิดไว้เมื่อพระราชวังทองฟ้าได้รับการสร้างเสร็จขอเชิญฝ่าบาทให้เป็นแขก ตาของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีเป็นประกายรู้ว่าเป้าหมายของเขาสำเร็จแล้วด้วยการฝึกฝนของเขาเขาจะไม่พูดอะไรมากเขาไม่เคยคุ้นเคยกับว่าที่จักรพรรดิมาก่อนสิ่งที่เขาทำกับอีกฝ่ายก็เพียงพอแล้วและตระหนักว่าอย่างน้อยทั้งสองฝ่ายจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรในอนาคต แล้วโปรดขอให้ว่าที่จักรพรรดิปีนขึ้นไปดูหากมีอะไรไม่เหมาะสมข้าจะรบกวนเจ้าในการปรับมันเองจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตกลงขอบคุณฝ่าบาทเสี่ยวซานทักทายเขาอีกครั้ง จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีหันกลับมาและเดินจากไปเมื่อจักรพรรดิสร้างวังของเขาเองเขาจะซ่อนความลับบางอย่างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นการดีที่สุดที่บุคคลภายนอกจะไม่เข้าร่วมในนั้น ไม่เช่นนั้นจะมีความสงสัยว่าแอบดูอีกฝ่ายหนึ่งจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีระวังตัวมากและจะไม่เป็นการดูหมิ่น คนนี้ใช้ความพยายามอย่างมากไม่กงจือพูดเบาๆเธอยังรู้สึกว่าพลังของธาตุทั้งห้าที่บรรจุอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทองฟ้านี้มีความกลมกลืนกันอย่างมากและทำงานได้อย่างอิสระ เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าหากข้าจะทำเองก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีทุ่มเทอย่างมากกับมัน ไปกันเถอะขึ้นไปบนภูเขาและดูหลังจากพูดเขาจับมือเมื่อกงจือเข้าหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีฟ้าและสีทอง แม้ว่าภูเขาทั้งหมดจะถูกสร้างขึ้นแต่ก็ไม่มีทางขึ้นไปบนภูเขาได้ไม่ใช่ว่าจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีเพิกเฉยแต่จักรพรรดิทุกองค์มีความชอบของตัวเองและควรทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองดีกว่า เมื่อก้าวออกไปหนึ่งก้าวเสี่ยวซานได้ก้าวขึ้นไปบนภูเขาแล้วพลังงานที่แผ่วเบาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาและทันใดนั้นพื้นผิวของภูเขาก็จมลงเล็กน้อยและขั้นตอนก็ปรากฏขึ้น เสี่ยวซานดึงไม่กงจือให้ยืนบนบันไดนี้พื้นผิวของบันไดเรียบและมีชั้นพลังงานแปลกๆแผ่ซ่านจากใต้เท้าของเสี่ยวซานกระจายไปทั่วบันได ย้อนกลับไปเมื่อเสี่ยวซานปีนขึ้นไปบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิองค์อื่นเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่แตกต่างกันบนขั้นบันไดและการทดสอบแบบนี้ก็สามารถนำประโยชน์ต่างๆมาสู่นักปีนเขาได้เช่นกัน ในขณะนี้เขาเริ่มสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองและโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องการเพิ่มความสามารถดังกล่าวให้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วย ฉากจากชีวิตก่อนหน้านี้เล่นซ้ำในใจของเขาชาติก่อนของเสี่ยวซานได้รับมรดกแห่งเทพสมุทรบนเกาะแห่งหนึ่งชื่อเกาะนี้ถูกเรียกว่าเกาะเทพสมุทร เมื่อเข้าสู่เกาะเทพสมุทรเขาต้องเผชิญกับการทดสอบก้าวแบบที่ยากที่สุดของเทพสมุทรซึ่งการทดสอบครั้งแรกคือการปีนบันได บันไดสร้างความประทับใจให้เขาอย่างลึกซึ้งบันไดชั้นต่างๆทำให้เกิดแรงกดดันในระดับต่างๆทีละขั้นตอน ต้องมีความภาคเพียรและความแข็งแกร่งการทดสอบความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เขาปีนบันไดเขาทนทุกข์ทรมานมากจริงๆหลังจากไต่ขึ้นแล้ว เขาผ่านการทดสอบอื่นๆหลายครั้งในการทดสอบเทพสมุทรที่9อย่างต่อเนื่อง และในที่สุดก็ดึงตรีศูลเทพสมุทรออกมาและกลายเป็นเทพเจ้าแห่งยุคขึ้นสู่ดินแดนของเหล่าทวยเทพ ในขณะนี้เขาต้องการตั้งบันไดสำหรับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาและดูเหมือนว่าไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีไปกว่าบันไดเดิม เขายกมือของไม่กงจือขึ้นทีละก้าวและทุกครั้งที่เขาก้าวก้าวใหม่จะปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขาและพลังของเขาจะถูกตราตรึงบนนั้นซึ่งเหมือนกับในอดีต บันไดแต่ละขั้นแสดงถึงการทดสอบที่แตกต่างกันด้วยพลังของสายเลือดที่หลากหลายของเขาทำให้เสี่ยวซานจำลองสภาพแวดล้อมของการทดสอบครั้งแรกของเทพสมุทรได้ไม่ยากในตอนนี้